สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ มาครับ take สามครับ part สามครับ Fortune Mouse ครับ ทุนมหาศาลเลยครับ และผมจะ bet หนักด้วยครับวันนี้ อยากรู้ว่าถ้า bet หนักจะเข้าเท่าไหร่ครับ เอ่อ ตอนแรกอยาก bet สุดไปเลยนะ แต่ว่าเกรงว่าจะได้ไม่กี่ตา <laughs> ไปครับ bet สองพันครับ มา สิบหมุน เอ่อ เทอร์โบดีหรือเปล่า ลอง ลองไม่ติดดูบ้าง ไปครับ ฮึบ ทีละ สองพัน นะครับ ไปครับ โอ้โห ต้องเทอร์โบหน่อยละ ฮึบ โดดเลยครับ เอาละฮะ โอ้โห โดด bet สองพัน เข้าอะไร เข้าอะไรดีครับ อุ้ย วาย วาย ภาษาจีน โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห ไปแล้วครับ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เข้าไปแล้วครับ แปดหมื่น ครับ เก้าหมื่น ยังไม่หยุดครับ จบเท่าไหร่ครับเนี่ย จบเท่าไหร่ครับเนี่ย โดดเดียวครับ สองแสนครับ โอ้โห โดดเดียว สองแสนครับ เอาเรื่องจัดครับ โอ้โห โดดเดียว สองแสนครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหยุดก่อนครับ สักครู่ครับ โอ้โห โดดเดียว สองแสนแบบนี้ รออะไรล่ะครับ แยกย้ายสิครับ โอ้โห อันนี้คือผมอยากรู้นะว่ามันจะแตกจริงหรือเปล่านะ ก็เลยมาลองโดดดูครับ โอ้โห เบ็ดหนาๆอย่างนี้ครับ โดดเดียว สองแสนกันไปเลยครับ โอเคครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ขอตัวไปก่อนครับวันนี้ <laughs> อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ Thank you very much ครับผม